Good morning everyone. Good morning student นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราได้มีการฝึกการอ่านออกเสียง phonics นะคะ ตั้งแต่ตัวอักษร A จนถึงตัว Z กันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองเทียบนะคะ เทียบสระแล้วก็พยัญชนะจากภาษาอังกฤษนะคะ ไปเป็นภาษาไทยดูซิว่าตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเป็นภาษาไทยได้ตัวไหนบ้างนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกนะคะคือตัว A A นะคะ A สามารถอ่านออกเสียงเป็นยังไงได้บ้างคะ เมื่อวานนี้เราอ่านออกเสียง A a apple ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น A ออกเสียงแอะ ทีนี้พอเสียงแอะปุ๊บ นักเรียนคิดว่ามันเป็นสระหรือว่าเป็นพยัญชนะคะ ถูกต้องค่ะ มันเป็นสระภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นในภาษาอังกฤษนะคะจะมีทั้งหมด 26 ตัว ภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 5 ตัว คือมีตัว A E I O แล้วก็ U ค่ะ เพราะฉะนั้นตัว A เมื่อกี้นี้แทนสระแอะนะคะ A แอะ apple อ่ะ ตัวต่อมาค่ะ นอกจากแทนสระแอะแล้วนะคะ A จะมีเสียงคู่ของมันค่ะ ก็เหมือนในภาษาไทยนะคะ สระแอะเป็นเสียงสั้น เพราะฉะนั้นเสียงคู่ของสระแอะที่เป็นเสียงยาวก็คือสระแอ ถูกต้องค่ะ สระแอ ต่อมานะคะ นอกจาก A แทนสระแอะ สระแอแล้ว เมื่อกี้นี้ตัวอักษร A A A เพราะฉะนั้น A สามารถแทนสระอีกสระหนึ่งคือสระ A ถูกต้องค่ะ สระ A ต่อมาค่ะ เสียงคู่ของสระ A คือสระเอ ใช่ค่ะ ต่อมาค่ะ นอกจากสระแอะ สระแอ สระเอ สระเอแล้วนะคะ ตัว A ยังสามารถอ่านแทนพยัญชนะขอโทษค่ะ แทนสระได้เป็นอีกสระหนึ่งคือสระอะ ถูกต้องค่ะ สระอะ เพราะฉะนั้นเสียงคู่ของสระอะก็คือสระอา ใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วนะคะสำหรับบางคนนะคะ ที่ตัว A เป็นสระแล้ว แต่ว่าบางคนเวลาในการเขียนชื่อขึ้นต้นเนี่ย ตัว A สามารถแทนอีกตัวหนึ่งได้ก็คือแทนพยัญชนะได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็คือเป็นตัวออ่างนั่นเองค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะตัว A สามารถแทนได้สระแล้วก็พยัญชนะตามนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะตัว B โอเค B เมื่อวานนี้นะคะ เราออกเสียง B B ball นะคะ B B ball แสดงว่า B จะแทนตัวพยัญชนะในภาษาไทยคือตัว B B คือตัวบอใบไม้ ใช่ค่ะ บอใบไม้นะคะ บอใบไม้นะคะ ต่อไปนะคะ B แทนบอใบไม้ ต่อไปนะคะ ตัวอีกตัวหนึ่ง คือตัว C ถูกต้องค่ะ C เมื่อวานนี้ C K cat เพราะฉะนั้น C ออกเสียง K K K คือแทนตัวคอควาย ถูกต้องค่ะ C คือแทนคอควายนะคะ ต่อมาตัว D ค่ะ D the dog นะคะ D ออกเสียง the เพราะฉะนั้น the แทนตัว ถูกต้องค่ะ แทนตัวดอเด็กค่ะ ตัว D แทนตัวดอเด็กนะคะ ต่อไป ตัว E ตัว E เมื่อวานนี้นะคะ E A elephant E A elephant เพราะฉะนั้นตัว E นะคะ เป็นอ่านออกเสียงสระค่ะ แต่ว่าเป็นสระอะไรคะ E A elephant เป็นสระเอ ใช่ค่ะ แล้วคู่ของสระเอนะคะ ก็คือสระเอ สระเอค่ะ สระเอ ใช่ค่ะ คู่ของสระเอเป็นสระเอนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นเสียงคู่ใครคู่มันนะคะ มันก็สามารถอ่านได้2เสียง เช่น เหมือนกับตัว A อะค่ะ ถ้าเป็นสระแอะคู่ของมันก็คือสามารถเป็นได้ทั้งสระแอะแล้วก็สระแอ ซึ่งเป็นคู่กัน เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกับตัว E ค่ะ ถ้ามันออกเสียงเอ มันก็สามารถเป็น A ได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนค่ะ เดี๋ยวนักเรียนแคปหน้าจอตรงนี้ไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะเอาไปอ่านนะคะ เดี๋ยวครูจะลบนะคะ โอเคค่ะ ให้เวลา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ เมื่อกี้ตัว E ตัวต่อไปคือตัว F นะคะ ตัว F F เมื่อวานนี้นะคะ F fish นะคะ เพราะฉะนั้น F ออกเสียง นักเรียนคิดว่าน่าจะแทนพยัญชนะตัวอะไรคะ F F F ถูกต้องค่ะ เป็น ฟอฟัน ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า F เอาไปเทียบกับพยัญชนะภาษาไทยเป็น ฟอฟัน ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัว G ตัว G นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ G G gorilla นะคะ G ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัว G ไม่ได้ออกเสียงจอจาน แต่ว่าเราจะไปดูเสียงของมัน G G เพราะ G G gorilla เพราะฉะนั้นออกเสียงเกะค่ะ เกะเกะ เพราะฉะนั้นแทนตัวกอไก่ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ตัว H อ่านออกเสียงให้ถูกนะคะ ตัว H นะคะ H ออกเสียงเหมือนเราถอนหายใจ H H H นะคะ H hat นะคะ เพราะฉะนั้นตัว H เนี่ยสามารถเสียง h h ใช่ไหมคะ จะเป็นหอหีบกับอีกตัวหนึ่งที่ออกเสียงมาคู่กันคือหอหีบกับฮอนกฮูกใช่ค่ะ ตัว H นะคะ ต่อไปตัว I นะคะ ตัว I เมื่อวานนี้เราอ่านออกเสียง I E igloo แสดงว่า I เป็นสระในภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้น I แทนสระ อี ถูกต้องค่ะ แล้วคู่ของสระอีของมันอีกอันนึงก็คือสระเสียงยาวก็คือสระอี ถูกต้องค่ะ สระอี แล้วก็สระอีนะคะ ต่อไปนะคะ ตัว J ตัว J นะคะ J J juice เมื่อวานนะคะ J J juice เพราะฉะนั้นเสียง J J แทนตัวจอจาน ถูกต้องค่ะ J แทนตัวจอจานนะคะ ต่อไปตัว K ตัว K ค่ะ K K kangaroo K K kangaroo เพราะฉะนั้นเสียง K K แทนตัวอะไรคะ คอควายนะคะ แล้วก็สามารถแทนได้อีกเสียงหนึ่ง ซึ่งเป็นเสียงที่ต่ำกว่าก็คือกอไก่ค่ะ แล้วก็เสียงคู่คล้ายๆของมันอีกอันหนึ่งก็คือขอไข่ค่ะ อันนี้ก็คือครูสอนที่เป็นพยัญชนะที่เป็นตัวเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวภาษาอังกฤษมันมีเยอะมาก มันจะมีสระที่เป็นโอสระอัว สระอู กอไก่ ขอไข่ พอสำเภาอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไป วันนี้เอาแค่ต้นๆนะคะ เบสิกก่อนนะคะ ฝึกเขียนชื่อเล่นของนักเรียนก่อนนะคะ อ่ะ ต่อไปตัว L ค่ะ L lion นะคะ L lion เพราะฉะนั้นนะคะ L ไม่ได้ออกเสียง L ที่เป็นออ่าง แต่ว่า L เสียง L L L แทนตัวลอลิงค่ะ ถูกต้อง L แทนตัวลอลิง ต่อไปตัว M ตัว M ค่ะ M monkey M monkey เพราะฉะนั้น M ออกเสียง m m แทนตัวมอม้า ถูกต้องค่ะ ต่อไปตัว N N no N no เสียง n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  คือตัวนอหนู ถูกต้องค่ะ N คือตัวนอหนู ต่อไปนะคะ ต่อไปตัว O นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราอ่านออกเสียง O อ octopus นะคะ O อ octopus เพราะฉะนั้น O เป็นสระเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อกี้นี่ O อ เพราะฉะนั้นตัว O แทนสระอค่ะ แล้วเสียงคู่ของสระอก็คือสระอ โอเคค่ะ สระอ เสร็จแล้ว O นะคะ ยังสามารถออกเสียงคล้ายกับตัวมันเองก็คือสระโอได้เช่นเดียวกันค่ะ สระโอ และคู่ของมันก็คือสระโอ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนแคปหน้าจอนี้ไว้ค่ะ ให้เวลา 5 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ ขออนุญาตลบนะคะ ถึงตัว O แล้วเนาะ ต่อไปนะคะตัว P นะคะ P P pig นะคะ P ออกเสียง P P P คือตัวพอพานถูกต้องค่ะ พอพาน แล้วก็อีกพอหนึ่งคือพอสำเภานะคะ ทีนี้นอกจากตัว P กับพอพานพอสำเภาแล้วเนี่ย มันยังออกเสียงอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นอีกตัวหนึ่งของพยัญชนะภาษาไทยก็คือปอปาค่ะ ปอปาค่ะ P P pig นะคะ ต่อไปนะคะตัว Q ตัว Q ค่ะ ตัว Q อ่านออกเสียง ขว Q ขว question นะคะ Q ขว question เพราะฉะนั้นตัว Q เนี่ยเป็นเสียงขวขวนะคะอาจจะเป็นเสียงคล้ายๆควบกับตรงที่มีคอวอค่ะขวขวนะคะ Q ขว questions นะคะ ต่อไปตัว R ตัว R ค่ะ R R ring R R ring เพราะฉะนั้น R ออกเสียง R นะคะ R แต่ว่าภาษาไทยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะใช้ตัว R เนี่ยเทียบเสียงเป็นรอเรือนะคะ แต่ว่าเวลาอ่านออกเสียงในภาษาอังกฤษเราไม่ควรกระดกลิ้นนะคะ เช่นคำว่า ring ไม่ควรเป็นคำว่า ring นะคะ เป็น ring นะคะ ring ต่อไปนะคะตัว S S S sun S sun เพราะฉะนั้นตัว S นะคะ สามารถเสียง S S S เป็น เป็นซอโซ่ค่ะ ทีนี้นอกจากซอโซ่เสียงสูงคู่ของมันก็คือสอเสือ แล้วก็ตระกูลสออีกอันนึงก็มีสอบอฤาษีแล้วก็สอสาลาค่ะ เพราะฉะนั้นตัว S เสียงซอเสียงสอมาหมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะตัว T ตัว T ออกเสียง T T train นะคะ เพราะฉะนั้น T ออกเสียง T T T คือทอทหารถูกต้องค่ะ นอกจากเสียงคู่ของทอทหารของมันก็มีทอทหารแล้วก็ทอธงนะคะ ทอธง ต่อไปนะคะตัว U นะคะตัว U โอเค U เป็นสระภาษาอังกฤษค่ะ U เมื่อกี้นี้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเราอ่านออกเสียงว่า U are umbrella U are umbrella เพราะฉะนั้น U นะคะแทนซาลาอะค่ะ ใช่ค่ะ U are umbrella นะคะ แต่จะใช้สระอะในการเขียนแบบไหน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ครูจะลองพาเขียนชื่อกันก่อน เดี๋ยวครูจะลองพาเขียนชื่อ แล้วก็ลองเทียบจากพยัญชนะที่เราเรียนวันนี้นะคะ เอาไปเขียนในคลิปต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะตัว V นะคะตัว V V V van นะคะ เพราะฉะนั้น V ออกเสียง V V นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ภาษาไทยมีเสียง V เราไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นตัว V นะคะ ส่วนใหญ่ภาษาไทยนะคะ จะใช้แทนเป็นวอแหวนค่ะ เป็นวอแหวนนะคะ V ต่อไปนะคะ W ค่ะ W W W watch นะคะ W W watch เพราะฉะนั้นเสียง W เป็นเสียง W W ก็คือวอแหวนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเวลานิยมเขียนชื่อนะคะ คนไทยมักจะใช้ W นะคะ ใช้แทนวอแหวนมากกว่านะคะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเอาตัว V เนี่ยไปแทน เช่นสมมติว่าชื่อ สมมุติว่าชื่อ แวว สมมติว่าชื่อแววนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอา W เข้าไปเนี่ย เราก็จะอ่านเสียง well ได้ แต่ว่าถ้าเอาตัว V เข้าไปเนี่ย บางทีฝรั่ง หรือว่าคนต่างชาติก็จะว่า well well อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเลยนิยมเอาเป็นตัว W เนี่ยค่ะ แทนวอแหวนมากกว่านะคะ โอเคค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ให้เวลา 5 วิค่ะ 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้ถึง W นะคะ ต่อไปตัว X โอเคค่ะ ตัว X นะคะ ตัว X คนไทยก็ไม่นิยมเอามาใช้ในการเทียบสระเป็นเทียบขอโทษค่ะ เทียบพยัญชนะเป็นพยัญชนะต้นในการเขียนชื่อสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ตัว X เนี่ยในภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยมีคำขึ้นต้นด้วยนะคะ แต่ว่าตัว X เนี่ยถ้าสมมุติถ้าจะเทียบส่วนใหญ่จะมักจะมาเป็นคำปิดท้ายนะคะ หรือว่าเป็นตัวสะกดมากกว่านะคะ แต่ว่า X ออกเสียง ออกเสียงซอโซ่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสะกดนะคะ ถ้าเป็นตัวสะกดเนาะ ถ้าเป็นตัวสะกดส่วนใหญ่เนี่ย X จะเอามาใช้เป็นตัวสะกด เช่น เอามาเป็นกอไก่ หรือไม่ก็เป็นตัวการันนะคะ เช่นชื่อของคำว่า Max เนาะ ส่วนใหญ่คนไทยจะนิยมเขียนชื่อเล่นตัวเองว่า Max ที่เป็น Max แบบนี้อะค่ะ ค่ะ อ่ะต่อไปนะคะตัว y y ไม่ได้ออกเสียงวอแหวนนะคะ เมื่อคลิปที่แล้ว y เย yellow เพราะฉะนั้น y เสียงเยเยเพราะฉะนั้นตัว y แทนตัวยอยักษ์ถูกต้องค่ะ y แทนยอยักษ์นะคะ อ่ะตัวสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆตัว z นะคะ z ตัว z เนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมนะคะ เอามาเขียนเป็นชื่อของคนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคือมันก็ออกเสียงคล้ายๆเสียงกับตัว S แต่ว่าเป็นการกดต่ำลงนะคะ แล้วก็มักจะนิยมตัว ไม่ค่อยนิยมเอามาเขียนชื่อ แต่ว่าถ้าให้เทียบเสียงเป็นเสียงกดต่ำอะค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับพยัญชนะไทยก็บางครั้งก็อาจจะไม่มีนะคะ แต่ว่า z เป็นการกดเสียงให้ต่ำลงอะค่ะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากไว้เท่านี้ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลองฝึกนะคะ เขียนชื่อนะคะ ภาษาไทยดูนะคะ แล้วก็เขียนชื่อของคนต่างชาติดูว่าถ้าเราเอามาเทียบเสียงเราอ่านออกเสียงเป็นภาษาไทยเนี่ย เราจะเทียบกลับไปเป็น ภาษาอังกฤษยังไง หรือว่าจากชื่อภาษาอังกฤษที่ให้มาเนี่ย เราจะอ่านกลับมาเป็นออกเสียงภาษาไทยยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ Goodbye, see you later ค่ะ